โอ้ไปไกล ถือกลม ไปไกลคือเก่าจ้ะ เป็นดอกขึ้นมา พี่น้อง ก็กลับมาพ้อกับช่องวาสนาพาลุยคือเก่านะคะมื้อนี้ พ้อกันอยู่ทั้งโคกทั้งเขาคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาพ้อกันตรงกับวันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน 2568เนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันก็อยู่ เขาบังเฮยนี่แหละเนาะค่ะ เขาบังเฮย จังหวัดชัยภูมินี่แหละค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาตามหาเห็ดเผิ้งคือเก่าล่ะค่ะ ขึ้นมามื้อนี้ขึ้นมากับยายไล่ สาวไล่เนาะค่ะเนาะสองคน พอว่าเขตก็ตากเขาพี่น้อง <laughs> ตากเขาก็เบิ่งบรรยากาศนะพี่น้องเอ้ยคือฝนสิห้ำนี่ล่ะ นี่จะเขาก็บ่ได้ ตากสองแดดสามแดดก็สิเศร้าอันนี้หยังหลายแดดก็หันได้กู้ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่แดดเนาะค่ะเนาะ เที่ยวกู้เที่ยวปิดเที่ยวเปิดอยู่ ไปรุ่นน้ำยาบาดเบิ่งเนาะค่ะพี่มือนี่ว่ายาบาดสิมานซ้ำใดเนาะค่ะพี่น้อง นี่เลยค่ะเพิ่งเขาเพิ่งไข่พี่น้องโอ้ดอกงาม โอ้ย เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง สองดอก งาม อีกดอกนึง อันนี้ยัง โอ้เห็ดเผิ่งคม แดงดอกนึง
พี่น้อง พอแล้วเด้อพอแล้วเด้อ
<laughs> ปอดสาว เบิ่งเด้อพี่น้อง
เขาแอบอยู่ตรง โคกขี้หิน
<laughs> มีแต่บานบาน
หักเปาะหักเปาะปาดเปาะปาดเปาะ
แม่น บ่เอาแล้วบ่ รุ่นนี้เห็นบ่
ดูเถอะยาย หนึ่ง สอง งัดเคียงกันเด้อเพิ่นยังบ่ได้ยิน สาม สี่
เสียดายเราตูมเถอะเนาะ
ห้า หก เจ็ด
พี่เด้
ไหน
เพี้ยนเพิ่น
โอ้ยขี้กะกามาอยู่เนาะพี่เนาะ จะตายเพิ่นเนาะ
เกิดอยู่เทิงก้อนหินโผล่ เป็นเดินขี้หินนี่
โอ้โหพอมูใหญ่แท้ติ
ไปใกล้จ้ะ ดอกนี้ยังงามๆอยู่ บาน แห้งคักเลยดอกนี้ โอ้ยดอกนี้มันก็บานแห้ง สองดอก บานแต่พอท่านในเถาดอกพี่น้อง ไปต้มน้ำดำมันออก สองดอก อีกดอกนึง ก็อยู่นี่อีกดอกนึง ดอกนึง พี่อีกดอกนึงจ้ะ โอ้ยอยู่นี่อีกดอกนึง เขา โอ้ยังงามอยู่ด้วยล่ะ คือเห็ดต้องตามหา เพิ่งแดง เพิ่งเขาขาสั้นๆดอกนะ แต่ใกล้อีกจ้ะพี่น้อง ดอก งามๆอยู่ พี่น้องไข่เห็ดละโงกตัวนี้ ไข่เห็ดละโงกขาวสี่ไข่ เห็ดละโงกสี่ไข่จ้าแถมไตไก่ดอกนึง พี่น้อง ไตไก่ อีกสองดอก
พออันเดียว
เห็ดเผิ่งแดง
ที่เอามูมันไปเบิดแล้วล่ะเฮีย
มันเล่มมาติ เห็ดเผิ่งแดงค่ะ กรอบเสียบ
แดง เพิ่งแซ่บ
เพิ่งเป็นหมู่ มีดอกเดียว
คือเขาเนาะ
สาวอะไรคุณพ่อพี่น้อง
บ่เปิดผ่าได้น่ะค่อยพ่อเห็นละโงกพี่น้อง
ผ่าออกหัวจ้ะ
พาออกหัวเลยเห็นโอ้
โอ
เหี้ย้
ถึงจะบานเธอก็บานสวย
บุกก็บ่เอาดอกพี่น้องว่ะ
คักเนาะ
โอ้ย โอ้น่ะหน้าตาเขาอ่ะสวยมาก
โอ้ย สวย
โอ้ดูสิเปิดตะโดนแล้วล่ะพา โอ้น่ะ
โอ้นกยูงดอกบักง่ายดอกเต็มตาได้เนี่ย รุ่นเต็มตาพี่น้องอัน แง่นจ้ะ
ว้าว
รุ่นเต็มตา ก็เหลือหมองละดอกสองดอก ดอกนึง สองดอกเพิ่งไกลๆจ้ะ ทางนี้อีกแต่พี่น้อง หมูบักไงด้วยพี่น้อง สาวเลย เพิ่นหมานเห็ด
เอาของดำไปฝาก
จ้ะ ดอกน้อยๆ ใกล้ๆเลยพี่น้อง โอ้ย เป็นหมูเลยจ้ะ หมูนี่ว่าบ่ทันได้เฒ่า ดอกกำลังงามๆอยู่ ฝนลิ้นพี่น้อง มึงดู ฝนยังตกอยู่เลย โอ้ เฮ็ดนาเลยอ่ะ
เดี๋ยวนี่
เพิ่นเอากระตาเฝ้าไว้พี่น้อง <laughs> คักหลายว่ะ
เราสั่งเนาะ ฟังดีๆเลยคือ ดูโฉมหน้านะคะ
อันนี้นกยูงมันวะ
นี่นกยุง
โอ้ยังสวยงามอยู่เลย
เอาตัวนี้แหละ
ดอกเต็มตา
ค่ะเราเอาเยอะ
บ่เยอะ โอ้ยพี่หมุนอยู่ทางไหนพี่ อะไรเพิ่นเบิ่งบ่เห็นเห็ด สองดอกโอ้ยอยู่พุ่นอีกดอกนึง นกยูง คงยุงขาสั่น
ใส่บ่
คักเนาะเป็นผึ้งแดงเพิ่นน่ะ
มาว่าเหี่ย้
เอ
พี่น้องค่อยพ่อเห็ดเพิงแดงเหี่ย
ย
เอื้อนคือข่อยบ่ ข่อยบ่อยากได้ของดำ
ว้าว ข่อยเอิ้นบ้านข่อยเอิ้นเห็ดไตไก่ ย่ามแกงแล้วก็น้ำดำพี่น้อง
นั่น หนูเอิ้นผู้หนายายบึง
เนาะงามเนาะ
ว่ะ หนูเอิ้นเห็ดผึ่งแดงเด้อนะพี่น้อง
แกงแซ่บพี่น้องเอ้ยเหมือนพุดกุดเนาะ
พี่
คักดอก
เป็นกอกอเลยเพียโอ้ยเพีย
เฮ้ยเครื่องกระตา อันเดียวโคโลคักเนาะ เฮ้ย
ของเห็ดผึ่งแดง
หาคือเก่าใกล้จ้าทุกคนโอ้ยอันนี้เพิ่นเตะ ดอกนี้ ในพี่อีกจ้ะ โอ้ยไม่พุ่มบนพี่น้อง พาพี่น้องเหมือนปลากันนะ นี่พี่น้อง ต้องไก่ไก่ ดำเต็มดินเลยนะ นี่ผู้ใดเห็นเด้นะมูเนี่ย โอ้ย เถื่อนไก่ไก่ โหดมากเลยพี่น้อง แต่อันเดียว ตรงนี้ค่ะ ตรงใกล้ๆ เบิ่งเห็ดเผิงแดง
เอาที่บอกนกตัวนึง นกน้อย
เฮ้ย โผดโพ นกยูง แดงจ้ะพี่น้อง แต่ว่าโอ้ พ่อเป็นหมู่อยู่หักเป็นยายๆไป หนึ่งดอกแล้ว สองดอก สามดอก ก็นะ สี่ดอกนี่ วนไปทั้งพี่กัน ห้าดอกนี่ ได้หกดอกพี่น้องนี่ดอกที่หก อ่ะไล่ตาเนี่ยเด้อ เห็ดผึ้งแดงจ้า โอ้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกขาว
เฮ้ยขึ้นแล้ว
เห็ดละโงกขาวเดือนพฤศจิกา <laughs> เห็ดละโงกออกสวยแล้วพี่น้อง
กินก่อน
มื้อนี้ก็วันที่18แล้ว
โอ้
มื้อบางหันได้3 บานแต่ของก้อนน่ะ
สอง สอง
สองแต่
อ่ะ ของบ้าน
อ๋อ สวยอยู่เด้อล่ะ
บุกเอาให้เพิ่นกินซะ
เห็ดออกก็บ่ต้องคาดเดาอันใดแล้วพี่น้องย่างไปเรื่อยๆ ตำก็จังเอาแต่คิดว่าห่มเจ้าของออกย่างหามันเมื่อย ย่างรอหาไปเรื่อยๆเพราะว่าเห็ดมันออกห่าง มันเหลือพอเห็ดเผิงเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นเห็ดเผิงเขา ดอกยังงามอยู่ เห็ดหน้าขาว คุณพ่อ เห็ดเผิงแดง
แดงแท้เลยพี่น้องมันน่ะบ่แดงธรรมดา
โอ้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 
โอเค
เมื่อหันเป็นแดงธรรมดาแต่
จ้ะแดงธรรมดา บึงอย่างเงี้ยจ้ะ
<laughs> สีเขียว
แดง แดงแท้ว่ะ
ใครสิไปเห็นแล้วบ่ได้สังเกตเด้ ย่างมาโดงโดงโลดอ่ะ
ดงคือกัน พี่น้องมันแอะแล้วโอ้ดอกนี้แห้งงาม
ใครแน่
เกือบถืออันนี้เนาะ
ตาแห้งคอแล้วพี่น้อง
โอ้เห็นแล้วงกจ้า
อันนี้ก็เป็นเห็ดละโงกขาว ถึงสิบานแล้วก็บานงามจัง โอ้
สิแหละเนาะ
แม่น คักเลยเพิ่นเบิ่งกระตาเพิ่นน่ะ
โอ้ ย สวยไหม
ล้นแล้ว
ลุ้นแล้วลุ้นเลย ไอ้จังไดมันสิบ่เฮียเนาะ
คอม คักบ่พี่น้อง พุ่นน่ะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่ามันใส่ที่เป็นเห็ดเฟื่องขมบ่
คืออะไร แม่น คือขมค่ะ โอ้งามจังเลยนะเด้ดอกสีเพิ่นน่ะ ดอกนี่เป็นเงาเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่น้องอันนี้แอบอยู่ค่ะ เห็ดเฟื่องขมแซ่บบ่นั่นแหละ
แม่น
แม่นบ่ โอ้ยแกงใส่หน่อไม้
ตอนนี้มันสุดท้ายแล้วจังใดก็เอาไว้ก่อน <laughs> สุดท้ายของปีแล้ว
เอาอย่างเดียว
เอาไปไว้ถ้ากิน
เป็นสีดำเนี่ยก็บ่เนาะ
อิหยังก็ดีเบิด เฮ้ย
ดมกันเด้อ
ดมสิเป็นลมแล้ว อันนี้เขาเหยียบบ่น่ะ
เป็นไง มันเกิด
ทำไมใจร้ายแท้เหยียบเห็ด
เตะปอมพวกสัตว์
เอาแล้วนะคะพี่น้อง คงจะถึงช่วงท้ายของเราแล้วจ้ะมื้อนี้ มาเบิ่งผลงานของเราสองคนเนาะค่ะมื้อนี้ พี่น้องเอ้ยพอแต่อันเดียวหลายคัก
เพิ่งแดง
เบิ่ง <laughs> สาวไร่ว่าเพิงแดงพี่น้อง ล้นกระตาสองคนพี่น้อง ได้สองกระตาล้นล้นจุกๆเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เห็ดที่ได้ก็เป็นเห็ดเพิงไตไก่เนาะ
อ๋อคุณเด
โอ้ย <laughs> สาวไร่ว่าเห็ดเพิงแดงมันเห็ดเพิงไตไก่ว่าซั่นนะพี่น้อง <laughs> มันเริ่มดอกใหญ่ดอกบานก็เหลียวเห็นง่ายเนาะจ้ะเฒ่าก็หลายพี่น้อง ออกเป็นหมู่แต่ว่าก็เริ่มแห้งแล้วล่ะลมเป่าเนาะ
จ้ะ
เป็นแห้งมันบ่เปื่อยถิ่มเลยพี่น้องมันแห้ง เห็ดรอบสุดท้ายของเดือนพฤศจิกาที่ละมั้งถ้าซ่อมเบิ่งพอลมเป่าแห้งเติบอยู่พี่น้องแต่ว่าโคกก็ยังสูงอยู่เนาะ ยังถ้ารอเบิ่งในรอบต่อไปว่า เห็ดละโงกสิออกมาให้ได้เก็บบ่แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้แน่ ได้เล็กๆน้อยๆ
บ่ฮอดบ้านดอกพี่น้อง
ทั้งเก็บถิ่มทั้งเก็บเอาแนวใดอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมนะจ๊ะ เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ขอบคุณสวัสดีค่ะ
บาย เจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้ค่ะ กันใหม่กับพรุ่งนี้ ชูอ่ะหมุนหมุนค่ะหมุน
โอ้ยหิวกว่าสิฮอดรถพี่น้องค่อยแขนลาก
เอาหมุนหมุนอันนี้แห้งคัก ค่ะ
หนักมากแกบอกว่าหนักมาก
เห็ดผึ้งแดงค่ะ